คือผมจะสร้างบรรยากาศบ้านเป็น feel แบบ joy ๆอ่ะ ดูสบายๆดูแบบคือผมพยายามเล่นกับลูกคือผมจะพยายามคิดเสมอว่า เราจะไม่ให้ลูกเครียด เราไม่อยากให้ลูกรู้สึกว่ากดดันไม่อยากให้ลูกรู้สึกว่า โดน force ไปหมดทุกอย่างทำอะไรก็โดนตำหนิ เราก็จะพยายามใช้อะไรที่แบบ มันสัมผัสง่ายมันเข้าถึงง่าย อย่างก็พยายามผมก็จะพยายามหยิบกีตาร์มาเล่นเล่นเพลงนมัสการจนลูกร้องได้หรือบางทีขึ้นรถ ก็จะเปิดเพลงนมัส บ่อยๆ จนลูกร้องได้ แล้วก็จะมีพาลูกไปงานรับใช้บ้าง จน ร้องลูกก็จะร้องเพลงผมได้ แล้วก็ถามป๊าป๊าหันจากบาปคืออะไรนะ <laughs> อ๋อหันจากบาปคือทำไม่ดีใช่ไหมอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าที่ทุกวันนี้ผมยืนได้และความเชื่อผมมั่นคงได้ ผมโดนปลูกฝังตั้งแต่เด็ก ผมขอบคุณคุณครูรวีทุกคนที่อยู่ที่ซอย6ไปจนถึง68ที่คุณครูเขาใส่ใจเด็ก ครูหลายๆคนสอนว่า ต่อให้คุณเป็นคริสเตียน คุณเกิดจากพ่อแม่ที่เป็นคริสเตียนคุณก็ต้องตัดสินใจเชื่อพระเจ้าเอง ผมก็เลยเชื่ออย่างสุดใจเลยว่าการสอนลูกในปัจจุบัน สิ่งที่สำคัญคือให้ลูกมีสังคมคริสเตียน ที่ดี คลิป <laughs> ไอคลิปพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นได้อย่างแรกเลยนะครับคือผมเป็นคนกวนมากๆคือถ้าพูดตรงๆคือผมเป็นคนกวนตีนนั่นแหละ <laughs> คือผมเป็นคนกวนมากๆแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่มีความจริงจังอะไรในชีวิตเลยเป็นคนที่จริงโจ้มากเลยแล้วชินจังจอมแก่นอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่แบบแทบจะไร้สาระมากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมุมที่เห็น part เนี่ยก็เป็น part มุมที่เห็น part ในคลิปก็จะเป็น part ที่เรา เป็นมุมกวนๆของผมแหละ แล้วผมรู้สึกผมอยากถ่ายทอดเราก็แบบให้ลูกแบบ แซวเราบ้าง เพราะว่ามันเป็นความกวนของผม เราก็ไม่รู้เราจะ make ยังไงก็เอ้ยเราแต่เราเป็นคนกวนอย่างเงี้ยเราก็จะเอ้ยเราก็เอ้ยให้ลูกทำอย่างเงี้ยเราก็พยายามอย่างเงี้ยมันก็เลยจะเป็นมุม part กวนๆของตัวผมแล้วก็บางทีก็จะเป็นมุมน่ารักน่ารักของลูกซึ่ง เราพยายามถ่ายเก็บไว้ เพราะผมรู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายเราอยากเก็บความทรงจำของลูกแต่ไม่รู้จะเก็บยังไง เราก็เลยจะเน้นในการถ่ายวิดีโอ ถ่ายเก็บแล้วก็ลงมา ซึ่ง ก็จะมีกวนๆซะส่วนใหญ่เพราะว่าผมเป็นคนที่กวนมากๆใช่ฮะก็จะเป็นมุมตลกตลกแหละแล้วก็จะไม่ใช่เราไม่ค่อยมี part น่ารักขนาดนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม ข่าวดีที่สุดในชีวิตของผมก็คือผมได้รับความรอดจากพระเจ้าครับแล้วก็ได้รับความรักจากพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าการอวยพรของพระองค์ ไม่ได้มีแค่ความรอดหลังจากเราตายไปแต่เป็นชีวิตที่อยู่ปัจจุบันนั่นแหละที่เรายังอยู่กับพระเจ้า แต่เราสามารถผ่านสถานการณ์ไปได้เพราะฉะนั้นการมีพระเจ้าในชีวิตฮะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีปัญหาในชีวิต คุณยังจะเจอปัญหาในชีวิตอยู่ครับแล้วคุณอาจจะเจอปัญหามากกว่าเดิมน้อยกว่าเดิม อันนี้เราไม่สามารถรู้อนาคตได้แต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะผ่านทุกปัญหาไปได้เราจะผ่านทุกสถานการณ์ที่เลวร้ายไปได้ กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นชีวิตเราจะง่ายขึ้น smooth ขึ้น เพราะว่าเรามีคนที่ช่วยอยู่และมีคนที่ปรึกษาเราอยู่และมีคนที่คอยปกป้องและป้องกันเราอยู่ ในขณะที่ใช้ชีวิตนี่แหละก็คือพระเจ้าครับนี่คือข่าวดีที่สุดของผม และฮิมก็เชื่อว่าข่าวดีที่ฮิมพูดไปนะฮะไม่ใช่สำหรับแค่ฮิมหรือสำหรับใครที่ยังอยู่ในคลิปนี้นะฮะแต่เพื่อทุกๆคนที่กำลังฟังอยู่นะครับผมและเพื่อคุณเพราะฉะนั้นข่าวดีนี้เพื่อทุกคนครับผม